เนาะเพิ่นบ่เอาเงินนำเราน่ะบ่คืนบ่คืนเงินน่ะ
เออ ของส่งบ่ได้สิอู้พี่น้องตะกี้โควิด อืมอืมแซ่บ
อืมส้มแผ่นแซ่บ
นี่ก่อน
ส้มแผ่นแซ่บมันเป็นน่ะ
ส่วนแผ่นนี่แซ่บมามันมัน เนื้อมันจะแน่นๆ
มันพอดี
ใครที่เคยสั่งนะส้มแผ่นน้ำผึ้งจะบ่เป็นน้ำแล้วบ่บ่เป็นแบบเป็นเละๆอืม มันจะบ่มีมันจะบ่ค่อยมีเข่า
ส้มที่สงครามน่ะแซ่บทุกร้านแซ่บน้อยแซ่บหลายเท่านั้น
อืม สงครามน่ะถ้าใครผ่านมาผ่านไปซื้อได้เบิดทุกร้าน สงครามน่ะส้มปลาอร่อยทุกร้าน อืม แน่น ใส่เข่าบ่หลายเด้อ ถ้าใส่เข่าหลายเนี่ยมันสิเหนื่อย มันจะเห็นไหนบ่แน่น อืม แต่อร่อย อร่อยมาก สวัสดีจ้าวันนี้พี่น้องปองไปนะพี่น้องขากินข้าว หวบทีเดียวพี่น้องขาวันนี้นะคะมามาเสนอเมนูแบบว่าเมนูแบบ ในตำนานที่เขากินแล้วเขาแบบว่าเขาขายพี่น้องตะกี้ หนึ่งปลาส้มพี่น้องคะวันนี้มีปลาส้มนะคะอันนี้ปลาส้มโตอันนี้ปลาส้มสวายคือเกา อาจจะจับแห้งไปนิดนึงนะคะมันก็เลยขาดเครื่องกระซังมันแสบคือเกา แล้วก็มีส้ม ส้มยังก่อนหนึ่งข้าวส้มยังก่อนส้มปลาส้มแผ่น แล้วก็มีส้มไข่ ไข่ป่า แต่ว่าท่านได้ปรุงเด้ แต่ว่าแสบอยู่ อืม อืม นะอีเมลมาทำได้เข่าแล้วกะ ก้อยเห็ดขมพี่น้อง ก้อยเห็ดเพิงขมมากแก้มมันพร้อมไม่ได้ตำแจ้ว ขายได้แต่บะฮุงพี่น้อง อืม ท้องมัน ไม่ได้หนึ่งพักลายมือนี่ อุ้ยแสบไปด้วยแล้ว ผสมที่ของข้ามเท่านั้นมันแสบได้เดอะเบสอยู่แล้ว เพราะได้เคยกินน้ำขวัญสูงหัวมันแสบ อืม อันนี้ไม่ได้ลวก ไม่ได้ผักลวกก็ได้ลวกผักแค่ปีซะบนหนึ่ง หวานได้แหละลวกอะไรกันเลย อืม กุยสมไข่มัน เพื่อจะแบบซื้อไปกะ เคยกินกับหั่นกระเทียมหั่นอย่างไรเนาะหั่นบักพริก อืม อืม
อย่างละขี้เกียจ
อืมมันจะใส่
<laughs> หรือมันคือแปลก
ไม่ได้พูดบอก
ฟังใจละ
กระเทียม ตอนใหญ่ๆพี่น้อง
มาดูกันเลย
คือราคาบัดสมมติเนี่ย อืม แซ่บ อืม ก็กระเทียม สดนะสิแม่แล้วก็ พริกกับเข้ากัน สมสองสมนะ อืม ส่วนสบายหนึ่งไว้เป็นคนแบบเอาไปได้เฮือนพี่น้องยันหมากิน ตากแอร์ <laughs> แฮมซ้ำ <coughs> ขึ้นกระเทียม ผักสด อากาศสดๆ อืม เอากันครับกินที่หน้าบ้านเลย ที่หมอนทางนะจ๊ะ
รถไกลกะ
รถไก่ในที่ไงในหนึ่งหนึ่งหินแดง
ไม่ได้ช้อนมาด้วยเหรอ
อืม
จะแต่ว่า
หนุ่ม
แสบตาด้วย
ยังอ่ะ มันจะโดดไปใส่เอา มันจะโดดขึ้นโตมันโดดบ่หอด
พยายาม
วงแตกนะคะกระโดดขึ้นอยู่ กินข้าวกินข้าว ก็ที่รถไก่ทาง
สอนอีดีจังเนาะ
มันต้องตองกันบอก
อืม
อืม เขาบอกกินดอกกับแก้มเขากินแต่น้ำ ครับมา อืม หนึ่งบ่เปื่อยปันใด อืม มึง ขายปรุง
อันนี้เอา
แดงเบิด
เอาไปให้นี่มากระขาไปคือเก่า ขาไปคือเก่า
กินหนึ่งปลาเพราะจะตำหุ้งไม่เผื่อไข่
มึงกะ
แซ่บดีดอกอืมสมผักได้ได้กระปุกนะ
ถือ
อืม ตำมงพวนจิตแสบจะไปตลาดนึงดอก ร้านเมียเจ้าของกระหลาดมันยังแน่น ซีซีเซ่เพิ่นว่า ส้มปลาอร่อย รับออเดอร์ซะบ่
ส้มแผ่นตะกี้เขาขายเท่าไหร่บาท ห้าสิบบาท
อืม ตอนนี้มันร้อยสามสิบอะเด้ เขาขายกับได้ซาบาท แต่เสาหาแต่กี่เขาขายร้อยห้าสิบ
ค่าส่งแพงเดี๋ยว
แต่กี้ค่าส่งแพงอีหลีสมมุติค่าส่งมันหลายแล้วมันถือขนาดรถเย็นมันก็ถูกมันถูกลงค่าส่งถูกนะทุกวันนี้นะ
ตอนนี้เราเอาค่าส่งถูกลงได้นะ
อืม
แต่ก่อนแต่ก่อนแพง
แต่ก่อนค่าส่งแพงแห้งเพราะน้องเพิ่งสั่งไปกิโลเนาะมันตกกองละเป็นร้อยอ่ะ
เรามีประกันด้วยไงแบบถ้าพันของเสียเราเคลมให้ฟรีไง ถ้าไหนเขาสิมาเคลมกับซุมเจ้าค่ะบ่ได้ส่งรถเย็นน่ะ
ตะกี้โควิดเนาะลูกค้าสั่งทีละห้าพันหกพันทีละหมื่นสิ ของไปห่อแล้วมันแบบมันพ่องสิ ส่งให้ใหม่เลยตะกี้พี่น้องอืม ข่อยการันตีกล้าได้ว่าผสมสีสงครามเนี่ยแซ่บขึ้นเดอะเบสเลย ของขึ้นซื้อ เห็นนะมันแสบมันหนังมัน
หาพันเงินเนาะเพิ่นบ่เอาเงินนำเฮาน่ะบ่คืนบ่คืนเงินน่ะ
เออ ของส่งบ่ได้สิอู้พี่น้องตะกี้โควิด อืมอืมแซ่บ
อืมสมแผ่นแซ่บ
นี่ก่อน
สมแผ่นแซ่บมันเป็นน่ะ
ส่วนแผ่นนี่แซ่บมามันมันเนื้อมันจะแน่นๆ
พอดี
ใครที่เคยสั่งนะส้มแผ่นน้ำผึ้งแต่ว่าเป็นน้ำแล้วบ่บ่เป็นแบบเป็นเละๆอืม มันจะบ่มีมันจะบ่ค่อยมีเข่า
สมที่ข้างแซ่บทุกร้านแซ่บหน่อยแซ่บหลายเท่านั้น
อืม สงครามน่ะถ้าใครผ่านมาผ่านไปซื้อได้เบิดทุกร้าน สงครามน่ะส้มปลาอร่อยทุกร้าน อืม แน่น ใส่เข่าบ่หลายเด้อ ถ้าใส่เข่าหลายเนี่ยมันสิเหนื่อย มันจะเห็นไหนบ่แน่น อืม แต่อร่อย อร่อยมาก สมกำลังดีเลย อันนี้ก็จักเหมือนละลายเหมือนเลยเนี่ย ก็เป็นละครมือแรกคุณ ที่สุด แล้วคนถามว่าอันถามเขาจะกินได้ว่าปลาส้มไม่ได้ขายปลาส้มไม่หรอคะนะ
มันมีบักเคิลมาอย่าง พอเรือมันกระปี้กระปล่อยแล้วเขาสั่งเสียเขาก็อยากสั่งหลายๆนะ
อืม
เขาก็บ่ส่ง ก็บ่ขาย
หนูหนัก ถ้าสมมติถ้าว่าถ้าหลายๆคนอยากได้เงินเนาะ เขาจะไปเอาดูร้านละครับ ส่งให้เลยหนึ่งห่อก็ได้สองห่อก็ได้ขึ้นน้ำเพิงหนักไปเอาอยู่โรงงาน คือบางสัน เพราะว่า คันใหม่ๆเนี่ยพอลูกค้ามันสิพอดีเป็นว่ามันเอาตัวที่มันเป็นแล้วส่งไปลูกค้าเนี่ยไม่ได้ แปลว่าผลผู้เดียวน้ำจึงขึ้นแล้วมันสิระเบิดใส่ข้อหอยหรอก อืม มาก
ถ้ามันมีโรงงานเองอะนะก็ไม่ง่ายลำบากตอนนี้นึง
อืม
ถ้าเป็นโรงงานส่งโดยตรงมันก็แบบ ว่าบางที่บางรอบอะ ส่งจังหนึ่งกับบ่มีอย่างสินะบางที่มันก็บ่ขานส่งสบายจังซี่นะลูกค้าบ่สั่งอืม
มันขาดตลาด อืม กินหอข้ามพ่อใหญ่ได้พี่น้อง ต้องหนึ่งเปื่อยๆเด้อสมปัสสวายแต่ว่าน้ำผึ้ง บ่มีซึ้งบ่มีม้วยก็ได้หนึ่งเส้น ของอะแดปเอามันก็ได้ได้ซ้ำนี่ดีใจบ่ใหม่ยัน ปลาสวายเนื้อมันเนื้อมันจะเป็นมันมัน แล้วก็ขึ้นซื้อสีของข้ามอันนุนเด้อ ปลาที่เขา มักหนึ่งแซ่บแซ่บ คันมันแน่นๆเครื่องหลายๆไปถึงแบบนึ่งหอมสุดอร่อยมาก สมใส่ปลาสมขี้ปลารส เพื่อนบ้าน <laughs> อยู่ห้าง
ทางแดง
แน่นอีหลี ส้มปลาอันนี้อร่อยมาก
ไม่ใช่ทางดำนะทางแดง
มันไม่เปรี้ยวจี๊ดมันเปรี้ยวแบบนัวๆพอดีอันนี้คือซีมือหรอมั้ง อะไรอะ เนื้อปลา ต้องแป้งด้วยนี่ ต้องเอา กระเทียมตะไคร้ยังเราจะชอบหั่นใส่ เอาขวดกับพริกเอาเพิ่งไม่ได้ปรุงแล้วถึงมากัดกินกับเอา
โหมัน
มาเลยไปลองกินข้าว กินจะค่ำก่อน
แสงพอดีเบิด
อากาศยังเป็นหอนน้ำขึ้นหนาวอยู่เนี่ย แพ้แล้วบ่เป็นไข่เนาะไปจิบเก่งปะนั่น พริกตาม อืม อืม เราพักใส่ก่อนจังหน่อยก่อน ผักมันสด ไปก็ไม่ต้องค้าฝากพี่น้องก็แล้วก็แซนเด้อ กด subscribe กดติดตามนะเพื่อนด้วยนะคะ สำหรับเวลาไปก่อนค่ะ